เก่งมาก
จริง เฮ้ยมีใครเห็นด้วยปรบมือให้พี่คริสหน่อยได้ปะ
เก่งมาก เก่งมากเป๊ะมาก Amazing เป๊ะมาก
Amazing
เป๊ะมาก
วุ้นแปลภาษาโดเรมอนเหรอหรืออะไร วิธีการไหน
ชีซ้อมหนักมาก
ไม่ แค่ประมาณประมาณสิบประโยคนะคะคริสแบบตอนนั้นถ่ายละครด้วยแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยแล้วก็โอ้ยทำหลายอย่างเลยอะตอนนั้นก็เลยแบ่งเวลาให้ตัวเองว่าเฮ้ยภาษากวางตุ้งมันโคตรยากเลยอะ
อ่าอ่า ยากมาก
เราเหลือเวลาอีก 14 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะต้องท่องวันละประโยคให้ได้ ก็อาบน้ำไปแล้วก็ท่องแต่ประโยคเดียวหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งประโยค
เก่งมากเก่งมาก
อ่า
เท่านั้น
ถ้าให้พูดอีกครั้งตรงเนี้ย
ออดคืนครูไปหมดแล้วค่ะ
ลืมไปหมดแล้วลืมไปหมดแล้ว
ทิ้งไว้ในห้องน้ำแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะแต่แต่วันนั้นก็ถามถามบาร์เทนเดอร์ที่เป็นลูกครึ่งอะค่ะเขาก็
อืมคนนั้นอืม
เขาก็บอกว่าคริสถามเขาว่าเนี่ยคริสท่องมา you ฟัง I รู้เรื่องเปล่าเขาบอกอ๋อ you รู้เรื่องรู้เรื่อง
ว้า
อ๋อแค่นั้นก็
เขาบอกว่าค่อนค่อนข้างเป๊ะด้วยเนาะ
ว เออ
เขาพูดอยู่นะว่าแบบชัด
ก็
เหรอ
อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอ
คือมันอาจจะไม่ได้ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแต่เขาฟังรู้เรื่องเราก็โอเคแล้ว
แต่เขาฟังรู้เรื่อง เออ
อ่า
ไม่รู้ผู้กำกับโอเคหรือเปล่า
บาสว่าไงอ่ะ เป็นยังไงบ้าง
พูดกับไม่รู้
ผู้กำกับบอก
สำเนียงภาษากวางตุ้งของพี่คริสเขาครับ
ผมตาจุดเลยอะคิดว่าผมผมฟังไม่รู้เรื่องเลยนะจริงๆแต่ว่าแต่อย่างหนึ่งที่ยืนยันได้คือคริสค่อนข้างตั้งใจกับจุดนี้มากๆตั้งแต่
จริงเหรอ เออ อืมอืม
มาก
วันที่เราเวิร์กช็อปกันแล้วนะหมายถึงว่าแทบจะคือเขาแบบเรื่อง
อืม
character เรื่องอะไรถือว่าอยู่มือเขาอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เขาดูแล้วเครียดจริงๆมันคือเรื่องภาษานี่แหละ
พี่คริสเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ไม่ก็ตอนนั้นคือเหมือนแบบมันเห็นภาษาจีนเยอะมากแล้วเป็นแบบว่า first scene อะ
อ่า
คือคือก็ worry ว่ากลัวจะทำให้คุณบาสเขาแบบไม่ไม่ happy ในสิ่งที่เขาเขียนออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึอืม
ก็มีการต่อรองเล็กน้อยค่ะ
อยากรู้เลยอะต่อรองเรื่องอะไรอะ
ต่อรอง
ตัดบทค่ะ
ต่อต่อรองเล็กน้อย เช่นแบบว่า แทนที่จะพูดว่าเออ
อ๋อเราขมวดประโยคอะไรอย่างงี้ไหม
คือคือ คือขอขอเถียงกับน้องพลอยนิดนึงได้ไหมว่า
อะไร
ฉันกำลังรื้อฟื้นอยู่อย่าเพิ่งยุ่งอย่างเงี้ยให้เผื่อว่าถ้าเกิดว่าเรา
อ่า
พูดไม่ค่อยชัด
อ่าฮะ
คนจีนฟังแล้วเขาจะได้ไม่ว่าคุณบาสคุณคริสคุณพลอยอะไรเงี้ย
เออ เขาเขา save เขา save คำ พูด
safe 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 แต่ดีก็ใส่ความตั้งใจเข้าไป
ใช่เขา save
พุทเข้าไปนะครับผมอ่ะเรื่องของความรู้สึกนะเชื่อว่าหลาย ๆ คนเมื่อกี้ได้ทั้งพี่บอยบอกเนาะฮ่องกงน่าเที่ยวมาก
น่าเที่ยวมาก
นะฮะแล้วประกอบไปกับหลังจากที่ได้เห็นนะความรู้สึกหลาย
น่าเที่ยวมาก
ๆ คนก็อาจจะโอ้นี่คือเรื่องราวที่เป็นความสัมพันธ์ที่เออมันน่าสนใจ
จริงๆเรื่องราวที่พี่บาสคิดมาแบบหมายถึงว่า storyline ของเรื่องเนี้ยเพราะตอนแรกที่พลอยฟังจากพี่บาสพลอยงงมากว่ามันจะเอามาเข้ากับฮ่องกงแล้วยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม แต่มันกลับถูกขับเคลื่อนไปด้วย
ใช่
Night Life
ใช่
ของฮ่องกงอ่ะพี่บาส ผลงานอื่นๆถ้าเกิดใครยังจำได้นะครับ ตัวอย่างภาพยนตร์เนี่ยที่คุณได้เห็นเนี่ย มันจะเป็นฉากแบบกลางวันอ่ะพี่บาส พี่คริส พี่พี่บอย แต่ของพี่บาสอะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ที่ถ่ายฉากกลางคืนทั้งหมดเลยอะทำไมอะครับ เพราะอะไรครับ
เขาบอกว่าหนังมันว่ามันก็เป็นตัวตนของผู้กำกับอะนะ
อ่าฮะ
แล้วก็คือผมก็มันจะมีช่วงที่ผมก็ไป ฮ่องกงค่อนข้างบ่อยฮะช่วงที่ไปประชุมงานเนี่ยแล้วก็ส่วนมากกลางวันเราก็จะประชุมงานอย่างเดียวกลางคืนถึงจะเป็นเวลาที่เรามีเวลาส่วนตัว
ครับ อืม อืม
ได้ออกไปทำความรู้จักกับเมืองฮ่องกงกับผู้คนกับทุกอย่างจริงๆเราเลยมีความรู้สึกว่า
อืม
connect กับเมืองในในแง่มุมนั้น แล้วก็ตอนที่รับโจทย์มาครั้งแรกว่าให้ทำหนังสามเรื่องเนี่ยเขาก็ให้ให้เลือกเลยว่าเหมือนจะมีหัวข้อแบบธรรมชาติอาหารและ
อืม อ่ะ อ่ะ
nightlife ผมจิ้มอันนี้เลยภายในสองวินาที
เฮ้ย ไม่เผื่อใครเลย
ไม่เผื่อใครเลยผมเลือกคนแรก
ไม่เผื่ออีกสองผู้กำกับเขาอาจจะปาร์ตี้เหมือนกัน
อันนั้นผมไม่ผมว่าผมไม่
นี่ไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
เขาจิจิ้มก่อนไงจิ้มก่อนได้สิทธิ์ก่อน
ครับ
อ๋อ แล้วทีนี้ผมขอแชร์นิดนึงไหนๆเราเราเราเห็นภาพ nightlife ของฮ่องกงแล้วเนี่ยเรียลิตี้ครับ เอาความเป็นจริงเลยโลกความเป็นจริงเลยสมมติพรุ่งนี้วีซื้อตั๋วบินไปฮ่องกงวีจะไปเที่ยวบาร์เนี่ยในฐานะที่พี่บาสเองอ่ะก็ก็ก็มีเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้แชร์หน่อยได้ไหมว่ามันจะได้บรรยากาศประมาณนั้นเลยไหมแบบสนุกสนาน feel นั้นเลยไหม
ก็อย่างนี้เลยนะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ทีม
อืม
art ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะคะ
ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่ม
ครับเหมือนก็
คือ
อืม
จริงๆแค่เราจำลองสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วแหละ
ทุกๆใช่
แต่ว่าจำลองให้มันเกิดขึ้นบนจอหนัง
อ่า โอ
ทุกๆ
้
ครับ
บาร์ที่ที่เห็นว่าสวยอะค่ะคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
อืม อืมและทุกๆแก้วที่ดื่มล่ะ
เออ
กี่แก้ว
จริง จริงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องถ่ายทำต่อค่ะ
ใช่
เหรอ
จริงไม่ได้จริงๆศูนย์เพราะว่าไม่ไม่ศูนย์จริง
ไม่มีของจริงเหรอ
ๆเพราะว่า
จริงปะ
จริง
เพราะว่าเวลาถ่ายทำของเราสมมุติแบบว่าเออเริ่มถ่ายหกโมงเย็นอย่างเงี้ยเลิกตีห้า
อ่า อ่าฮะ
แล้ววันต่อมาสมมติแบบเราอยู่กันวันน้อยใช่ไหมคะ
อ่า
บ่ายสองโมงต้องตื่นมาแบบเพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วก็ไปไปเอ่อ interview
อ่าฮะ
ห้าโมงเย็นไปหน้ากองอีกเพื่อที่จะเตรียมตัวแล้วก็ถ่ายถึงหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือเราดูปาร์ตี้แต่เราปาร์ตี้ไม่ได้
ไม่มีเลยนะ ไม่มีผสมเลยนะ
ใช่ ค่ะผสมไม่ได้
นะฮะ โอเค พี่พลอยก็เหมือนกันนะ
ไม่ได้ ไม่ได้กินไม่ได้กิน
คนนั้นเมาติ่มซำครับ
อ๋อถึงแล้วนะฮะเก่าขนมจีบเห็นแล้วน่าทานมากน่าทานมากเดี๋ยวกลับมาว่ากันมีโอกาสให้ได้พูดถึงอาหารแน่นอนทีนี้ พูดถึงเรื่องนี้ครับ ถ้าพี่บาสเมื่อกี้ได้ฟังคุณเอ่อคุณมาร์ติน คุณมาร์ตินคุยเนี่ยเขามีพูดถึงบอกว่า เรื่องเอ่อของเราเรียบร้อยเนี่ยได้ออกสู่สายตาคนฮ่องกงไปละเขาถูกใจมากไม่ต่างกับ Bad Genius ไม่ต่างกับผลงานต่างๆ ที่พี่บาสได้ได้ present ไปเลย คิดว่าสไตล์อะไรของพี่บาสอะที่ไปใช้คำนี้ที่ไปโดนเส้นคนฮ่องกงเขา คิดว่าอะไรอะเออเทคนิคไหนอะไรยังไงที่พี่บาสใส่เข้าไปแล้วถูกใจเขาอะ
อุ้ยถามผมนี่ตอบยากจังเลยไม่ไม่
ลองเดาได้ไหมอะ
ก็คงพยายามจะเล่าเรื่องให้มันแบบ moving forward ไปให้ได้มากที่สุดมั้งนะฮะหมายถึงว่า
อืม
ก็อยากให้ทำให้คนดูรู้สึกแบบเกาะติดกับ story ตอบเกาะติดกับตัวละครโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันมีช่วงเวลาที่มันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยคือทุกวินาทีมันควรจะต้องแบบเต็มไปด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่างคิดว่านั้น
อืม มีความ twist plot อะไร
ก
ตามสไตล์
็ก็ตามสไตล์
อ่า
นิดนึงแต่อันนี้ก็ต้องชมแบบอ่ะชมคุณอุ้ยคนเขียนบทก็นั่งอยู่นี้ด้วย
อยู่ไหนเอ่ยขอดูหน่อยขอดูมือได้ไหมฮะ
คุณอุ้ยไหนนะ
คุณนุ้ยอยู่ไหนครับ
อยู่แถวๆนี้ครับเพราะจริงๆ
ไม่
story ที่บอกว่าผมคิดพี่คริสเนี่ยเป็นคนที่วันนั้นเราเจอกันนะแล้วเราก็คุยกันแล้วมันก็เกิด inspiration บางอย่าง
ครับ
แล้วก็พอได้ story เนี้ยผมก็โยนให้คุณอุ้ย
โอเค
แล้วแล้วเออเนี่ยคุณอุ้ยเขาเป็นคนเขียนบทขึ้นมา แล้วก็
อืม
dialogue ตัวละครเนี่ยผ่านการ craft ของเขา
อ่าแล้วยังรวมไปถึงช็อต improvise
ใช่
one take ด้วย
ชอบช็อตนั้นมากเลยอ่ะ
วัน
Amazing
ช็อต
กับ
มาก
กับจูนเออ
จูนใช่ไหม
เออ
ต้องให้พี่บาสเล่าดีกว่าเพราะว่า
เออ เสริมจากสิ่งที่เราได้เห็นไปแล้วได้ไหมพี่บาส
ครับ อ่าจริงๆช็อตนั้นจริง ๆ ก็มี dialogue มีซีนที่เราเขียนเอาไว้ฮะ
อ่า
แต่ว่าตอนที่โชคดีมากที่เราได้น้องเขาน้องเขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
เออ
เรียกเขาว่าจูนดีไหม
เออน้องจูนน้องจูนคือน้องจูนเนี่ยเป็นก็เป็นเหมือนในเรื่องแหละฮะเป็นลูกครึ่งฮ่องกงที่ก็
เออ
ตอนแรกไม่รู้จักเลยว่าเป็นใครมาจากไหนแต่วันที่เราเริ่มถ่ายกันถ่ายไปได้สัก
อืม
take สอง take นะคุยกับคริสแล้วว่าอุ๊ยน้องแม่งมีของว่ะ
เหมือนเขา warm แล้วอ่ะเหมือน
มันดูจากอะไร
เออ
เหมือนเหมือนเรา warm เขาแล้วหรือเขาแบบไม่ตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ พี่บาก็เดินไปแล้วก็บอกเขาบอกว่า เนี่ย you นะไม่ได้เจอกันนะ แล้วอยู่ดีๆมีผู้หญิงคนนี้มา
อืม
ส่วนนี้ก็ เฮ้ย คนนี้ตกลงเป็นลูกของพ่อเหรอ แล้วเนี่ยมันอายุเท่าไหร่อะมันอะไรยังไง
อืม
คือมันมีคำถามเต็มหัวไปหมดเลยสำหรับคนที่ตามหาเมียน้อยพ่อ
อืม
แต่ปรากฏว่าอีเมียน้อยคนนั้นคือเป็นลูกอะ
อืมฮึ
แล้วเราเรารู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย ไอ้สองคน character เนี้ย บาสเขาก็อธิบายให้ทั้งสองคนฟังว่ามาจากมุมไหน
อืมอืม
แล้วเขาก็ปล่อยเราสองคนปะทะกันไปเลยค่ะ
อ่า เพราะว่าสองคนถูกใส่บริบทเข้าไปที่ไม่เหมือนกันละ
ใช่
ถึงแม้จะอยู่ในสตูดิโอเอ่อเขาเรียก
ใช่
situation เดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่บริบทที่ผ่านมามันไม่เหมือนกัน
ใช่ก็มันมันแล้วแต่ว่าใครมาจากมุมไหนแล้วใครมาจากมุมไหนพอเอามาเจอกันในที่เดียวกัน
อืม
dialogue ที่มันอยู่ในกระดาษอะค่ะ
เออ
มันเรารู้ว่ามันต้องไปหนึ่งถึงสิบใช่ไหม
ใช่
เราก็อาจจะต้อง go along ไปตาม number มันแต่ว่าระหว่างทางอะบาสเขาก็ให้อิสระเยอะมากเขาก็เลยบอกว่าลุยเลยเริ่ม
อืม อ่า
เวลาเจออย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันแตกแขนงหมายถึงว่านักแสดงที่เก่งเขาต้อง
ครับ อืม
นักแสดงที่ improvise เก่งไม่ใช่ว่า
ครับ
improvise แล้วมันแบบมันพาไปเส้นเรื่องอื่น
อืมฮึ
สองคนที่เขาเก่งของที่เขา improvise กันไป แต่ในเวลาเขาลากกลับมาเส้นเรื่องเดิม
โอเค อ่า
แล้วมาจบจุดที่มันควรจะจบได้
ใช่ใช่มาถึงแบบ
รู้สึกว่า
ดีมากอ่ะ
point ที่แบบจุดรวมพลอ่ะ
แต่
มันมาพอดีตรงนั้นเลย
แต่อันนั้นมันอันนั้น อันนั้นแบบ Amazing จริง ๆ นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคริสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคริสจะพูดอะไรน้องเขาคริสก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะพูดอะไร
เออ อืม
แต่พอเหมือนแบบตอนจบอะเราคิดว่าเราชนะแล้วนะเออแบบไม่เป็นไรหรอกช่างมันเธอไม่ต้องไปเมืองไทยก็ได้
อืม
เราก็บอกว่าเออยังไงช่วยบอกแม่เธอด้วยแล้วกันนะ ว่าฉันอะชื่อเอโปรแล้วเนี่ยน้องฉันชื่อเมย์แล้วนี่ก็เดินหันหลังไปเลยเหมือนเราแบบ เออ ฉันจะไปหาน้องฉันแล้วเดินไปน้องเขาสู้ว่ะเขาแบบ and my name is June โอ้โหแบบ
ว้าว
แทบแบบจะล้มแล้วตรงนั้นคือจะล้มแล้วคือเดินเปิดประตูออกไปแล้วก็ไปหาคุณบาสแล้วคือแบบ คือฉากที่เห็นใน behind the scene อะคือเป็นคริสยืนหันหน้าหาบาสแล้วน้ำตาร่วงร่วงร่วงอย่างนี้อยู่นะ
เออ เออเออ เออเออเออ
แบบมันเออมันมันมัน
โห magic moment เนาะมัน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 คือเวทมนต์เลยบางอย่างแบบมนต์สะกดของแบบสำหรับคนดูเล่น
ใช่ เขาเขาก็อยู่ใน character เขาไงคะพอเขาโดนพอเขาโดนผู้หญิงใครก็ไม่รู้แล้วมาบอกว่าแล้วเธอชื่อเอโปรเมดแล้วยังก็ฉันชื่อจูนค่ะ อย่างเงี้ยมันก็แบบ
นี่
ไม่น่าเฉลยแล้วอยากจะเคลมว่าเขียนเองมากเลยเดี๋ยวเรา กรุงเทพอะ
โอ้ยพี่บาส
มันเจ็บอะมันเจ็บอะอันนั้นอะ
เออ แต่พอพอผมรู้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า อยากให้หนังเรื่องนี้มันมันไปสู่สายตาของทุกๆ คนจริงๆนะเมื่อสักครู่นี้มันใช่ฉากที่ทั้งตัวพี่บาส ตัวพี่คริส ตัวพี่พลอยชอบเป็นพิเศษของตัวเองไหมหรือมีใครที่มีฉากโปรดของตัวเอง นอกเหนือจากฉากบนเรือฮาร์เบอร์เมื่อสักครู่นี้ มีไหม
คือจริงๆคริสชอบคริสชอบทุกๆฉากแหละค่ะแต่ว่าฉากอย่างฉากกับน้องจูนอะคือมัน
อืม ครับ
Amazing ที่มัน
อ่า
มันเกิดขึ้นได้ แต่ฉากที่คริสชอบที่สุดเพราะว่าคริสไม่เคยไม่เคยมีโอกาสได้ทำในชีวิตจริงเลยคือ ฉากที่อยู่ในร้านติ่มซำกับน้องพลอย
อืม
คือคริสกับพลอยจะเป็นในในชีวิตจริงอะไม่ได้จะเป็นพี่น้องที่แบบว่ามานั่งเคลียร์มานั่งร้องไห้มานั่งโอบอะไรกันไม่มีศูนย์ศูนย์ก็เลยแบบรู้สึกว่าฉากเนี้ยเป็นฉากที่แบบแค่มองตาแล้วก็เข้าใจ
ไม่มี
อืม
เออคริสชอบฉากนั้น
เพราะเพราะก็ชอบฉากนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่าฉากนี้ก็เป็นเป็นฉากที่แบบเหมือนแบบเออมานั่งมานั่งกินข้าวกันแล้วมาเคลียร์ใจกันเพราะก็ชอบแต่อีกอันนึงที่ชอบที่สุด
พลอยอ่ะ อ่า อืม คือ
คืออันที่ได้ด่าพี่สาวตัวเองค่ะ เพราะว่าชีวิตจริงด่าไม่ได้ค่ะ
ปกติไม่ได้ทำอย่างนี้เหรอ อ๋อเหรอ นี่ไงคือสิ่งที่พี่ๆบอกตั้งแต่ตอนเริ่มว่า
ชีวิตจริงด่าไม่ได้
มันคือหอวังซิสเตอร์ 50%
ค่ะ
กับอีก 50%
ไม่แต่ แต่ดูไปดูมาคือเป็นแค่แค่ chemistry แบบที่คุณบาสเขาอยากได้จริงๆ
ที่พี่บาสต้องการ
chemistry ของพี่น้องแต่ว่าสุดท้ายเราไม่ค่อยเหมือน
ไม่ค่อยเหมือนใช่
อืมพี่บาสมีอ่ะ
ไม่ค่อยเหมือนเพราะว่า
ไม่ค่อยเหมือนข้างใน
เพราะว่าด่าไม่ได้เลยค่ะ
ได้ไหมแต่อันนี้ได้อิสระ
เรื่องจริงด่าได้แต่ โอ้ยขอบคุณพี่บาสเลย
เขาเรียกว่าถ้าถ้าจะเป็นอะไรก็คือเรียกว่าตายในหน้าที่
ใช่ ขอบคุณพี่บาสเลยบอกว่า
แล้วไอ้ฉาก ฉากฉากที่อยู่ที่ Heritage อะแล้วเป็นแบบพลอยด่าไอ้ยายเมย์ด่า
อืมอืม อ่า
ไปเลยพลอยไปเลยอย่าหยุด
แอปแบบรุนแรงมาก พอ cut ปุ๊บก็ส่งโห เพิ่มบทเองเหรอ เพิ่มบทเองสุดๆ
เม เม
อ่ะเราก็มี
ว่า
อย่าหยุดเม
improvise เหมือนกันนะ
improvise ค่ะ เม
เออ
ด่าแบบ
เมอย่าหยุดเม ไปเรื่อยๆเม
เก็บไว้ตั้งกี่หลายปีแล้วเนี่ย ถึงเวลาปล่อยของนะพี่บาสมีฉากไหนที่พี่บาสรู้ว่าจากที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดอะพี่บาสประทับใจฉากเนี้ยมีไหม
ชอบทุกฉากที่ถ่ายแก้วเหล้าครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นชอบจริงๆชอบชอบทุกฉากที่แบบว่าได้ถ่ายกับจริง
อืม
ๆก็ชอบค่อนข้างเยอะเพราะรู้สึกว่าอันนี้ผมว่าเป็นหนังที่ผมใช้ความความสามารถของการเป็นผู้กำกับน้อยมากเลยเพราะรู้สึกว่าทีมงานรายล้อมมันเก่งมากๆเลยตากล้องนักแสดงทุกคนเขาแบบเขารับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้เต็มที่แล้วผมเนี่ยแค่เหมือนแบบผู้แค่เฝ้าสังเกตการณ์แล้วสั่ง
อ่า อ่า
action กับ cut อะมันมีความเพลินในการถ่ายทำประมาณนึง
อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งทีมงานของทางฮ่องกงเองก็ตามทีมนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทีมฮ่องกงรู้สึกว่าโอ้โหมันมันดีมากๆมัน
อืมอืม
professional แล้วก็มี
อืม
DNA อะไรบางอย่างที่คล้ายกับทีมไทย
อ่าเหรอเหรอ
ซึ่งถ้าเทียบกับแบบว่าการทำงานกับทีมของชาติอื่นๆนะรู้สึกว่ากับทีมฮ่องกงเป็นทีมที่เราทำแล้วอุ้ย
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้พี่บาสแป๊บเดียว
มัน ทำแล้วแบบเราสบายใจ happy ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะก็เป็นการร่วมงานกันซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งในฮ่องกงที่เราอาจจะไปหาสัมผัสไม่ได้แต่หาชมได้นะฮะใน Zi Mui ของเราแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เรื่องพี่พลอยวันนี้แต่งตัวมิดชิดมาก แต่ว่าในหนังไม่เลยพี่สักแต่โอ้โห เยอะมาก ตอนแรกพี่คริส spoil วีไว้ก่อนแล้วนะ
เออ
บอกว่าพี่พลอยโอ้โหสักเต็มตัวเลย นึกภาพไม่ออกมาเห็นจากเมื่อกี้แหละ
ใช่ค่ะ
ชอบไหมพี่
ชอบค่ะอยากอยากอยู่เหมือนกันค่ะ
มีพื้นที่ไหมพี่
มีมีอยากเต็มเลยค่ะ อยากสักมาก
ทุกคนอยากให้พี่พลอยสักเพิ่มไหมฮะ
เงียบ
เดี๋ยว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 เอาเอาเอา
วันที่วันที่จะเดินทางหนึ่งวันก่อนที่จะเดินทางไปฮ่องกง
เป็นไง อืม
คริสพอดีทำงานกับน้องแล้วเจอน้อง เราตกใจอะแบบสักเต็มตัวไปหมดสิ่งแรกที่คริสพูดคือ
คือ
เดี๋ยวกูจะฟ้องแม่เดี๋ยวนี้เลย
แล้วใจรู้ไหมว่านั่นคือสักปลอม
ไม่รู้ แล้วมันก็บอกโทรเลย เพราะว่าของปลอมค่ะ
อ่า เป่าฮื้อสักอยู่นี่
โอ้โหอันนั้น
สีแดงเลยเป่าฮื้อ
อันนั้น อันนั้นไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ค่ะ
ก็ตามบทก็ตามบทนะ แต่สังเกตครับภาพตัวเนี้ยมันจะมีรอยสักรอยสักหนึ่งที่วียังไม่เข้าใจในความหมาย ตรงหัวไหล่ข้างซ้ายของพี่พลอย
ลีโอค่ะ
ฮะ
ลีโอ
ฮะ
เป็นลีโอค่ะโซเดียก
ราศี
อ๋อเหรอ ก็คือก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเดือนเกิดอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ
ลีโอ
ชีเกิดกรกฎาปลายเดือน
อ่าฮะ ก็เลยเป็นราศีสิงห์
สิงห์ คือมันก็แล้วแต่คนนะคะ
เอ้า
สายมูก็แล้วแต่ก็คือเป็น Cancer ก็ได้หรือเป็นลีโอก็ได้
หรอ แต่ว่าตัวละครพี่ชื่อว่า
ใช่ เม
เมย์
ไม่เกี่ยวอะไรเลย แค่เป็นสักรูปมั่วๆซั่วๆค่ะ อย่าไปสนใจค่ะ
แล้วไอ
ตาม character มั่วๆซั่วๆเลยค่ะ
ไอพิธีกรคนนี้พยายามผูกพยายามโยง
มันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่า ไม่มี
ไม่ต้องผูก
มันไม่มีอะไรไปมากกว่าความมั่วซั่วค่ะ
อ๋อโอเค character character
character ค่ะมั่วซั่ว
นะฮะแล้วก็ทำให้คนสงสัยไปอย่างนั้นแหละนะครับว่ามันเกี่ยวอะไรนะครับอ่ามีฉากที่วีขอถามเพิ่มเติมเนาะเรื่องของฉากปาแก้ว ในเวอร์ชันจริงเนี่ยพี่บาสเลือกที่จะเอาฉากปาแก้วออก เพราะอะไรเพราะว่าฉากนั้นมันก็มันก็เดือดนะเป็นวีวีดูวีก็เดือดสมมติวีไปแทนตัวเองเป็นตัวละครเอพริลวีก็อาจจะเดือดแบบนั้น แต่พี่บาสเลือกที่จะไม่ใส่ไว้
คือจริงๆผมว่าเวลาเราเวลาเราตัดต่อหนังมันเหมือนเรากำกับหนังอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
ซึ่งซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนถ่ายทำคือด้วยความด้วยความเก่งกาจของคู่พี่น้องคู่เนี้ยเขาให้เขาให้ของมาให้เลือกเยอะมากเลยอะ
ครับ
เพราะนั้นคือสำหรับผมตอนตัดต่อกับกับคุณอาร์มที่เป็น editor เนี่ย
อืม
เราคุยกันว่ามันคือการไม่มีอะไรถูกและผิด
ครับ
แต่มันเป็น choice ที่เราเลือกแค่นั้นมันคือ choice ที่เราจะเลือก
อืม
craft ให้ตัวละครตัวนี้ character ตัวนี้มันเป็นคนแบบไหน
อ่าฮะ
craft ให้ความรู้สึกใน scene นั้นมันมันพุ่งไปถึงกราฟเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ผมว่ามันเป็นเรื่องพวกนั้นมากกว่า
อ่าก็เลยเลือกที่จะอาจจะลดกราฟความแบบดุดัน แข็งแกร่งลงมาหน่อย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
มันตอน ตอนถ่ายจริง ๆ แล้ว เออเหมือนเหมือนถ่ายกันหลาย ๆ เทคอะค่ะแล้วคุณบาสเขาก็จะเป็น
อืม
คือเหมือนเขาให้อิสระมากใช่ไหมแต่ว่าเขาก็จะให้เป็นเบอร์ไง
อืม
คือให้อิสระทำไปเลยในในซีนนะทำไปเลย
อ่า
dialogue กรอบประมาณนี้นะแต่ว่าลองเอ่อ
อืม
up level ไปเป็นเบอร์ห้าดิ ลอง up level ไปเป็นเบอร์เจ็ดดิอ่ะลองลดลงมาเหลือเบอร์สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าโอเค มาเป็นสเกลแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ ก็มันก็จะ
มีไว้ให้ได้เลือกว่าตัวละครตัวนี้จะมาทิศทางไหน
ประมาณนั้นเนาะ
วันนั้นไหมพี่บาส
กำกับเป็นแค่นั้นครับพูดอย่างอื่นไม่เป็น
ไม่จริง
โอ้ย
เก่งสุด
แล้วพี่พลอยชอบไหมฉากโดนสาดใส่อะ <laughs> เพราะหน้าพี่ก็เสียอยู่นิดนึงนะ
อันนี้อันนี้ก็อันนี้เราก็แอบกันเนาะเราแอบนัดกัน
ๆ อันนี้ ใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คุณบาสเดินมา ก็
เออ
ลองกันไปหลาย take แล้วแล้วก็เดินมาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆเขานัดกันเขาชอบนัดกันแล้วเขาจะแบบ
เขาก็นัดกับเธอค่ะ
เหรอ
เออก็จริง
เขาก็นัดกับเธอค่ะ เขาเดินมา
ทีใครทีมันพี่
ใช่ไม่เห็นอยู่ไกลๆแล้วคุณบาสแบบ
เอาละเอาละเอาละ
กับพลอยแต่ก็ไม่อยากคิดอะไรอยากให้เซอร์ไพรส์นู่นนี่แต่อุ๊ยอยู่ดีๆเดินมา
อ่า
เดี๋ยวสาดน้ำใส่มันเลยนะ
เออเอาละเอาละ
โอ้ย
เดี๋ยวสาดน้ำใส่ตรงอกมันเลยนะอ๋อโอเคได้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 
เอาละ
โห
พอสาดปุ๊บพอ
เออเป็นไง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 มันรู้สึกไงมันรู้สึกไงมันรู้สึกไง
ก็เป็นแบบที่เห็นในนั้นครับ
เลยเลยเหรอวะ
เป็นแบบที่เห็นในหนัง
เลยโหลวะใช่ปะเออ แต่ว่า
กดกด
พอมันออกมามันเออลงตัวลงตัว ก็เลยมีเหตุผลไงที่ทำให้ทั้งสองคนต้องแบบแยกกันไป ถ้าอย่างนั้นถูกไหมนะฮะอ่ะทีนี้ครับ
ค่ะ
มันจะมีมันจริงๆมันมีหลายฉากที่ต้องพูดถึงแต่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของเพลงประกอบ มันทำให้วีอ่ะนึกถึงเพลงฮ่องกงที่ไม่ได้ฟังนานแล้วอ่ะไอ้พวกแบบอะไรอ่ะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่บาสเรื่องออกไหมแต่ได้ยินว่าอะไรว่าไงพี่บอย
ที่มันเป็นแบบเออ ที่มันเป็นเสียงแบบนุ่งนิ่งอย่างงี้ใช่ป่ะที่เธอชอบเออเออ
เออ กับเสียงร้องอ่ะเออที่ชอบดูแบบตำนานรักดอกเหมยอ่ะ
จริงจริงจริง เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ทันปะ
เข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยอย่าขำดิ
เธอคุยกับใครอ่ะ
พี่พี่คริสไม่ต้อง
อะไรคือตำนานรัก
ตำนานรักดอกเหมยอยามาเนียนต้องเคยดู
ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต
<laughs> เนี่ยยังเนี่ยยังแสดงอยู่เลย <laughs> อ่ะทีนี้ได้ยินว่าเพลงประกอบ พี่บาสทำขึ้นมาใหม่เลย ชื่อเพลงว่าบาวฮิเนียถูกไหมตามชื่อร้อง
เออใช่ครับใช่ครับ ตามที่ศิลปินเขาตั้งมาครับ
อ๋อยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
เอ่อคือจริงๆตอนแรก reference ของเพลงนี้หรือเพลงที่อยากได้จริงๆอะครับมันคือเวลาเรานึกถึงเมืองฮ่องกงนะนึกถึงบรรยากาศของร้านอาหารแนวเนี้ยเราจะนึกถึงแบบ ผมใช้ keyword ตอนตอนบีฟกับทีมงานคือแบบเพลงแบบเติ้งลี่จวินอะ
อ่า
เพลง The Moon Represent My Heart ซึ่งก็ต้องขอบคุณทีมงานทีมโปรดิวเซอร์หลาย ๆ คนที่เขามีความพยายามที่จะไปหาไปขอสิทธิ์ในการใช้เพลงเพลงนั้น
อ่า
มาให้ได้แต่สุดท้ายมันค่อนข้างยากจนเกินไป
ครับ
แล้วก็ทางทีมโปรดิวเซอร์ทางฮ่องกงเนี่ยเป็นคนเสนอมาว่าถ้างั้นไม่เป็นไร
อืม
อยู่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว I แต่งให้ใหม่ แล้วเขาก็ไปจ้างแบบ
อืม
local แบบ musician นักดนตรีมาแต่งให้เราเลย
คนฮ่องกง
ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทีมฮ่องกงมากจริง
อืมนะเมื่อสักครู่นี้มีใครแบบแอบหยิบ Shazam แอบแบบเช็คแบบเพลงเนี้ยสมมติผมไป search เนี่ยผมจะเจอไหมลาฮิเนีย
ไม่น่าจะเจอนะ
ไม่มีหรอ
ไม่แน่ใจ
Exclusive เฉพาะหนังเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจต้องรอดูกันแต่ว่าส่วนตัววิวชอบมากเพลงออกมาดีมากนะครับผมเอ่อยังมีฉากอีกฉากหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆอ่ะฉากแบบไม่เคยมีใครบอกตัวละครชื่อเอพริลเหรอฮะเวลากินเหล้าเมาๆห้ามวิ่งอ่ะ ทุกคนเข้าใจผมใช่ปะเออเพราะว่าเวลากินแล้วมาห้ามวิ่งอ่ะพอวิ่งเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนั้นไงพี่
เป็นยังไงอะอ้วก
ว่าพุ่งไงพี่โอ้โห
อ๋อ
เต็มเต็มคาราเบลขนาดนั้นน่ะ กี่ take ครับ
วิ่งหรืออ้วก
เอาหมายถึงวิ่งหรือ
เอา
เออวิ่งหรืออ้วก
อ้วกเออ
เอาวิ่งก่อนดีกว่าวิ่งก่อนดีกว่าเพราะว่าสามสี่มุมกล้องนะถ้าผมจำไม่ผิด
วิ่งหลายอยู่เนาะค่ะ วิ่งหลายอยู่ค่ะ เพราะมันมีมีเท้า
อืม
มีมุมข้าง มีมุมตรง มีมุมแบบกล้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ตอนอันนี้อันนี้ก็ตลกเพราะว่า วิ่งยังไงดีพี่บาสพี่บาสก็บอกว่า วิ่งอ่ะวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งให้เร็วที่สุด อ่ะพอวิ่งให้เร็วที่สุด พอไปประมาณสักสอง take วิ่งแบบนี้ได้ไหม แบบมีมือการ์ตูนการ์ตูน
เออ
การ์ตูนเลยเหรอโอเคการ์ตูนเลยก็ได้เราไม่ติดอยู่แล้ว
การ์ตูนการ์ตูน
เพราะเราก็คือผ่านเหมยลี่มาแล้วอะเนาะคือ
เหมือนเลย
อะไรก็ได้ใช่
จริงๆนะบีว่าวิ่งแบบทอมครูซ
วิ่งแบบทอมครูซต้องมีสลิงนะถ้ามีทอมถ้ามันเป็นทอมครูซอะ
ทอมครูซ เออเกาะเครื่องบินเลยไหมล่ะ
เออค่ะก็ก็
เป็นหนังแอคชั่นไปนิดนึงแต่ว่าเพิ่มเพิ่มกลิ่น
ใช่ค่ะไม่แต่พี่บาสบอกแบบนั้นจริงๆให้วิ่งแบบทอมครูซ
นะ
วิ่งแบบเอาตายอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค เรื่องวิ่งผ่านไปพี่
ค่ะ
เรื่องง่วง
เรื่องอ้วกรู้สึกจะไม่กี่ take แค่สอง take อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่สอง take สำหรับพี่อ่ะอาจจะดูน้อยนะ แต่คนโดนอ่ะ
ใช่ คนโดนเขาต้อง clean up ไง
ไม่น้อยนะ
เออ
ต้องล้างต้องอะไรใหม่
สัมภาษณ์คนโดน
เออพี่บ้าสบอกว่าต้องสัมภาษณ์คนโดนดีกว่า คนโดนเป็นคนฮ่องกง
เป็นนักแสดงฮ่องกงครับผม
ฮ่องกง
นักแสดงฮ่องกงเขามี
ครับ
feedback อะไรกลับมาไหม
ก็ดูเขาก็โอเคนะ
ไม่ไอ้ texture
พี่มันเต็มแบบ พี่ไม่มีที่หายใจเอาจริงป่ะ
อืมก็เขาจะได้ทีเดียวเสร็จไง เอาให้มันปัวอย่างเงี้ยทีเดียวให้เสร็จ
เออเออเออ อืม แต่ว่าคนดูดูแล้วก็เนาะพอใจ happy มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวฮ่องกงมันจะมี prop ชิ้นหนึ่งมั้งพี่บาสที่เป็นป้ายร้านชื่อว่า
กัมปิก
กัมปิก Restaurant พี่บาสผมเห็นในเบื้องหลังพี่ทำขึ้นมาใหม่เลย สเปรย์สเปรย์พ่นพ่นถูกปะ
ไม่ใช่สเปรย์เป็นป้ายนีออนที่สั่งทำลอกจากของจริงที่เขาเคยมี
อ่าฮะ
ซึ่งป้ายหมายถึงว่ามันเขาเป็นร้านโบราณนะแล้วเขาเคยมีป้ายไฟ
อืม ครับ
แล้วตอนแรกเราดูรูปตอนดูรูป location เราเข้าใจว่าน่าจะมีป้ายไฟที่เปิดได้แต่ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยป้ายไฟมันมันเสียไปแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยก็เลยขอทางทีมฮ่องกงว่าอยากทำป้ายไฟป้ายใหม่
อืม
เป็นเหมือนแบบก็ tribute ให้ history ของร้านเขาด้วยนะถ้าเราก็ใช้จริงไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับผม อะไรนะเขาก็อะไรนะ
เอาใช้จริง
แปลว่าเราไม่ได้ขนกลับมา
ผมไม่รู้ว่าเขาใช้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าเราไม่ได้ขนกลับมาไม่ใช่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสกลับไปเที่ยวที่ฮ่องกง ไปที่กัมปิก
กัมปิกใช่
Restaurant นะก็ยังไงแอบถ่ายรูปมาฝากพวกเราด้วยนะฝากบอกเพื่อนๆอยากเห็นเหมือนกันพี่บ้านอยากเห็นไหมล่ะว่าร้านเขายังใช้อยู่หรือเปล่า
ครับ ไม่อยากเห็นแต่อยากกินอาหารร้านเขามากกว่า
จริง
กับข้าวอร่อยมาก
เออ
กับข้าวอร่อยมาก
ครับ
เหรอ คนนู้นด้วยว่ะฉากกิน เอาจริงๆเข้าใจว่ามันเศร้านะ แต่มันก็ดูอร่อยไปด้วยนะ งงปะคือบทจะเศร้า
กินหลายอย่าง ได้กินหลายอย่างเลยค่ะ
เหรอ
กินไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นยังไงอะอาหารฮ่องกงอะ
คือสำหรับพลอยอาหารฮ่องกงผักหรือแบบติ่มซำคือต้องยกให้เขาเลยอ่ะ คือมันอร่อยแล้วมัน fresh แล้วมันมันอ้วนไปหมดเลยอ่ะ รู้สึกว่าแบบกินแล้วมันคุ้มท้องมากเลยค่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบบางทีเมืองไทยมันอาจจะไม่ได้แบบสีมันไม่สดเท่าแบบที่นู่นไม่รู้ทำไมค่ะแต่ว่าที่ฮ่องกงนี่เรื่องกินนี่คือต้องยกให้เขาเลยค่ะ
อืม อืมแล้วเมนูไหนดีครับสำหรับพี่พลอยที่แนะนำ
ใช่ อุ้ย อุ้ย
จะเอาจากจากจากในโต๊ะเมื่อสักครู่ก็ได้นะอันนี้เนี่ยที่อยู่ข้างล่างข้างหลังนี่ก็ได้เรามีอะไรบ้างอ่ะ
อุ้ยตื่นเต้นเลยอะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
แต่ว่าในในฉากคือมันเย็นไปหมดแล้วค่ะแต่ก็แต่ก็กินไปแล้วชอบชอบพักเก่าอะไรพวกนี้ค่ะก็อร่อย
ฮะเก๋าอืมพี่บาส
ใช่ค่ะ พวกติ่มติ่มซำทั้งหมด
มีไหมเมนูโปรด
แต่จริงๆจริงๆความลับคือร้านนี้ไม่ใช่ร้านติ่มซำนะ
เอ้า shot feel
shot feel ไม่ใช่ร้านติ่มซำ
เอ้า
อ่ะแล้วพอได้กินติ่มซำหมดเลย
อันนี้เป็นติ่มซำจะมาจากร้านข้างๆมาจากสักที่หนึ่งอะฮะสั่งเข้ามาเพราะว่าตามคือตอนแรกก็เคยแบบ
เอ้า
explore เหมือนกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเป็นอาหารอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ยแต่เราดันแบบ
ก็ก็ว่าทำไมมันเย็นจังวะ
ร้านข้างๆนี่แถมปิดไปสักพักแล้วหมายถึงว่าร้านเขาปิดแล้วหมายถึงว่า
เออ
ใช่
เออในหัวก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดใหม่
อู้ทำไมเย็นจังวะ
คือดันแบบดันชอบร้านไงแต่ว่าร้านเขาขายอาหารอย่างอื่น
อ่า
แต่ดันแบบคุณอุ้ยคนเขียนบทเขาดันเขียนมาเป็นติ่มซำผมก็เกรงใจเขาไม่อยากเปลี่ยนก็เลยอ่างั้นก็
อืม เออ The show must go on
deliver ติ่มซำมาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆแล้วกัมปิกขายอะไรครับ
ขายเป็นอาหาร Cantonese แบบอาหารแบบเป็นสเต็กเป็นอาหาร
ก็เห็นเป็นแบบมีพวกแบบหมี่ผัดเหมือนคล้ายๆแบบหมี่ซั่วผัดอย่างเงี้ยหมี่จีนนะมีแบบ
อืม
แน่นอนผักคะน้าน้ำมันหอยเนี่ยมีแน่นอนเห็นแอบเห็นอยู่ค่ะค่ะ
อ่า อืมโอเคนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวในฮ่องกงที่ทั้งสามท่านขอคนละหนึ่งที่ได้ปะจากจากทริปที่เราไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สักสักจุดจุดหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆแวะไปเช็คอินกันถ่ายรูปกันเที่ยวกันหรือไปสัมผัสประสบการณ์อะไรอ่ะพี่พลอย
ว้าย ที่ถ่ายรูปอันนั้นนะ Dragonfly อะสวย
ไม่
แล้วกันพลายอ่ะ
สกิป สกิปเป็นรถชอบอันนั้นนะอันที่ลงไปใต้ดินอะ
เอาเลย
first bar
ปิงปองปิงปอง
ปิงปอง
ปิงอะไรลงไปใต้ดินปิงปองอยู่ใต้ดิน
ปิงปองบาร์
อยู่ใต้
ในใต้ดินมีบาร์
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอ่าเรียกว่าอะไรดีฮ่องกง
ที่เที่ยวเขาเป็นเหมือนแบบ
ฮ่องกงเขาเป็น
เป็นยังไง
อ่า
เขา
basement อ๋อ basement ของตึก
ใช่ฮ่องกงเขาเป็นเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นอะถนนที่รถวิ่งอะแล้ว
basement
อ่า
รถจอดอะมันอยู่ตรงนี้ทางเข้าของบาร์มันอยู่บนนี้บนเขาเนี่ยถนนอยู่นี่ใช่ป่ะเขาก็ลงมาแล้วก็ลงบันไดมาปุ๊บปุ๊บอยู่ที่พื้นค่ะแต่มันเป็นปลายของเขาอะเขาจะตรงนี้ก็เป็นพื้นตรงนี้ก็มีถนนอีกแต่รถเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 หรอ โอ้ย
แล้วมันมันเท่มากเลย
เออ มัน unseen เนาะ
ใช่ค่ะ
พลอยชอบ Dragonfly ค่ะอันสุดท้าย
แล้วคุณพลายคือยังไง
อันสุดท้าย
มันแบบมันมันเวอร์ดีค่ะมันสวย
อันสุดท้ายคืออันไหนอะอธิบายนิดนึง
สีเขียวเขียวค่ะ
เขียวๆเหรอ
มันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็น
ทุกคนช่วยคิดหน่อย
ร่มเป็นแมลงเป็นแบบอะไรสักอย่างอ่ะเขียวเขียว
อืม
ที่เป็นบาร์ที่ที่บนหัวมี
เขียวเขียวแดงแดง
อ๋อโอเคโอเคอ่
โคมไฟเขียว
อันนั้นคือบาร์ที่สิบของพี่คริสละค่ะในหนัง
า อ่าหรอแล้วที่เท่าไหร่ของพี่พลอย
เฮ้ยที่สามเอง
เออเออแล้วไปแล้วก็ชอบ feel บาร์มันสวยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบค่ะชอบสวย
พี่บาสทั้งหนึ่งที่ครับ
ชอบเอ่อ mid level escalator ครับที่เป็นบันไดเลื่อน
อ่า
ซึ่งนี้ชอบเพราะว่าไม่มีอะไรเลยชอบแค่ เพราะเราเห็นภาพนี้เป็นภาพจำจากหนังของคุณหลวงกาไวสมัยที่เราดูตอนเด็กๆเนาะ
ครับ โอ
แล้วพอแบบ
้
พอรู้ว่าจะได้มาถ่ายที่เมืองเนี้ยก็เลยขอนี้แล้วกันอย่างน้อยขอ
วับ
ขอแบบขอย่ำรอยเท้าพ่อเขานิดนึง
โอเคนะสานฝันนิดนึงของเราเล็กๆนะครับผม สุดท้ายแล้วคำถาม April May June มันคือ 3 เดือนเอ่อ April เมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนที่น่าไปเที่ยวที่สุดในฮ่องกงสำหรับพี่บาสหรือเปล่าถึงได้เป็นที่มาของชื่อ ผมไม่รู้แค่ assume ไปเฉยๆ April May June
อยากจะเรียกพี่อุ้ยคนเขียนบทมาพากแทนเลย
พี่อุ้ย พี่ว่าคิดว่ายังไงล่ะถ้าสามเดือนนี้มันเป็นช่วงแบบ summer ป่ะ
ผมว่าไปผมผมว่าไปไปมาตลอดรู้สึกว่าแต่ละช่วงแต่ละเดือนมันก็มีเสน่ห์คนละแบบนะหมายถึงว่าช่วงหน้าร้อนมันก็อาจจะอบอ้าว แต่ว่าเราก็เดินทางสะดวกนะ
ใช่
หน้าฝนก็อาจจะแฉะๆหน่อย แต่มันก็ให้บรรยากาศแบบเดียวดายอย่างโรแมนติกนิดนึงอะไรอย่างนี้หน้าหนาวก็จะมีความแบบมีเสน่ห์ในแบบของมันนี้รู้สึกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวมากกว่า
อ่าฮะ อืม ได้เลยสุดท้ายครับ อยากให้ทั้งสามท่านเนี่ย ฝากผลงานในครั้งนี้หน่อย Zi Mui ทำไมคนไทยทุกคนถึงควรรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเริ่มที่ใครเลยทุกคนสบตาวีนะ แต่ส่งสัญญาณมาบอกว่า คนอื่นก่อนวีอย่างเงี้ยพี่บาสเชิญครับ
เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นการปะทะฝีมือกันระหว่างพี่น้องหอวัง
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆพี่บาส
จริงๆ รู้สึกว่าตอนเนาะตอนที่แบบคิดเรื่องได้ตอนถ่ายทำรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครเรียกใช้พวกเธอในมุมนี้เลยวะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจที่เป็นคนแรกที่ได้มีได้รับเกียรตินั้นครับ
อืมนี่คือสิ่งที่พี่บาสบอกเลยว่าทุกคนต้องไปดูกันให้ได้ครับพี่คริสครับ
ก็จริงๆ ขอบคุณบาร์แล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสคริสกับพลอยได้มาเล่นเป็นเอโปรกับเมย์ค่ะ จริงๆ สนุกมากเลย แล้วก็ขอบคุณฮ่องกง Tourism ด้วยนะคะ ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเนาะแล้วก็ถ้าตอบคำถามเมื่อกี้นี้ April May June ไปได้เดือนไหนสำหรับคริสอะ12 เดือนอะฮ่องกงเป็นเหมือนเพื่อนบ้านอะเหมือนเราไปบ้านเพื่อนอะ
อืม
มันไปเดือนไหนก็ได้ ตั้งแต่เด็กยันโตแล้วฮ่องกงจะเป็นที่ที่แบบ weekend weekend ก็คือแบบไปได้เลย มีว่างสองวันก็คือซื้อซื้อตั๋วไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไปได้ทุกเดือนค่ะ
ครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนมากค่ะ
ครับผมนะแล้วก็พี่พลอยครับ
ก็ขอบคุณพี่บาสขอบคุณทีมงาน แล้วก็ขอบคุณความเหนื่อยของทุกคนสำหรับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็ใช้เวลาสั้นมากในการถ่ายทำนะคะ ขอบคุณที่เลือกพี่คริสกับพลอยมาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าสนุกมากก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหนังเรื่องนี้จริง ๆ แต่ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นกันจากไหนนะคะ แต่ว่าเอ่อพลอยอยากจะให้ทุกคนลองมาดูนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพอได้ดูแล้วอยากจะไปฮ่องกงมากขึ้นจริง ๆ อยากจะไปกินอาหารเขาอยากจะไปใช้แบบไปอยู่ nightlife กับเขาเลยอะค่ะ
ใช้ชีวิตที่ฮ่องกงเนาะน่าสนุกน่าดู
ใช่ใช้ชีวิตที่ฮ่องกง